อ่าสวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับ คลิปนี้นะครับผมอัปเดตงานนะครับ TBE นะครับ ตัวนี้นะครับก็ทำอยู่พักใหญ่นะครับ ตอนนี้ทำเสร็จแล้วนะครับ TBE สามพัน วัตต์นะครับ อ่า นี่ ตอนนี้นะครับลายวงจรจะอยู่สภาพนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเห็นไหมรูโบเลยนะครับ คลิปที่แล้วนะครับผมได้ทำการศัลยกรรมมันนะครับ นี่ นะครับเป็นช่องว่างแบบนี้เลยนะครับ เราก็จะปล่อยให้มันว่างไว้แบบนี้แหละนะครับ เพื่อป้องกันการช็อตนะครับอ่ามันจำเป็นนะครับ มันจำเป็นต้องทำแบบนี้ เพราะว่าอ่าก่อนหน้านี้มัน อ่าตรงเนี้ยนะครับมันมันมีรอยไหม้นะครับไหม้หนักมากช็อตทะลุเลยนะครับ ผมก็จำเป็นต้องเจาะทะลุแบบนี้นะครับ เพื่อการ ป้องกันการช็อตนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปดูความเดิมตอนที่แล้วกันสักหน่อยนะครับ ว่าสภาพก่อนที่มันจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ มันเป็นยังไงนะครับ
ลายวงจรก็เยินพอสมควร ทั้งด้านนี้นะครับ แล้วก็ด้านนี้
อ่ะโอเคนะครับ เมื่อเราย้อนไปดูความเดิมตอนที่แล้วแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าสภาพมันนะครับ ก็เยินพอสมควรนะครับ ลายวงจรตรงนี้นะครับ ไม่ช็อตเลยนะครับ ไม่ดำเป็นตอตะโกเลยนะครับ แล้วก็ชุด MOSFET จุดนี้นะครับ มันไม่ใช่แบบนี้นะ ตอนนี้ใส่แก้ไขใหม่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็เท่าที่ได้เท่าที่เห็นนะครับ ได้สวยงามก็เท่านี้นะครับผมนี่ลายวงจรก็จะตรงนี้ก็จะเสียหายนิดหน่อยนะครับ มันต้องเจาะทะลุนะครับ มันจำเป็นจริงๆนะครับ ส่วนใครถามว่า R ตรงนี้คืออะไรนะครับ อ่า นี่ ตรงนี้เป็น อาร์ สิบ เค นะครับนะ ตรงนี้เป็น อาร์ สิบ เค เป็นการรีเซ็ต อ่า เป็น R ตัวที่ทำหน้าที่ทำให้ ไอ จี บี ที หรือว่า MOSFET นะครับ ไม่อยู่สถานะกระเทยนะครับ หรือว่าไม่อยู่กึ่งกลางนะครับทำให้ MOSFET off อยู่ตลอดนะครับ ถ้าไม่มีสัญญาณส่งมาจากบอร์ด control ไอ จี บี ที หรือว่า MOSFET มันจะไม่ช็อตนะครับ แต่ถ้าไม่มี อาร์ สิบ เค ตัวนี้นะครับ MOSFET หรือ ไอ จี บี ที มันจะอยู่ในสถานะกระเทยนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็น off หรือเป็น on นะครับ มันทำให้ MOSFET หรือ ไอ จี บี ที ร้อนนะครับ อ่า โอเคนะครับ ก็นะครับ เท่าที่เห็นก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ลายวงจรตรงนี้ก็ทะลุไปเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองกันนะครับว่าหลังจากที่ทำไปแล้วนะครับ มันจะประสบความสำเร็จไหมนะครับ เครื่องจะใช้งานได้ไหมนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ต่อสาย <coughs> นะครับ สาย scope เพื่อที่จะวัดสัญญาณ output เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียมปลั๊กไว้เลยเพื่อทดสอบโหลดนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจ่ายมาที่ สิบสาม โวลต์นะครับ limit ไว้ก่อนที่ สี่ แอมป์นะครับอ่าโอเค ทีนี้เราจะมาเปิดเครื่องกันเลยนะครับ อ่าเมื่อเปิดเครื่องเราดูสังเกตการกินกระแสนะครับ ปึ๊บ เห็นไหม กินกระแสแล้วหายนะครับ ปิดเปิดปิดเปิดอยู่แบบนี้สัก สองสาม ครั้งนะครับ เพื่อให้มันชาร์จประจุนะครับ ให้มันชาร์จประจุเข้า capa สี่ร้อย โวลต์ให้เต็มนะครับ เมื่อมันเต็มแล้วนะครับ มันจะมีกินกระแสมันจะลดลงนะครับ แล้วก็เริ่มมี output ออก อ่า ตอนนี้ยังยังไม่ออกนะครับ อ่า ตอนนี้เริ่มออกแล้ว เห็นไหม นะครับ และนี่คือสิ่งที่เราต้องการจะเห็นนะครับ sine wave นะครับ สวยงามเลย ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ ก็เป็นอันสำเร็จนะครับ ถ้าไฟออกมาแบบนี้เนาะ อ่า อันที่จริงนะครับ ผมก็ลองไปก่อนหน้านี้แล้วแหละนะครับ ก่อนที่จะมาถ่ายคลิปนะ เพราะว่า อ่า มัน มันต้อง test งานก่อนนะครับ ว่าประสบความสำเร็จไหมนะครับ ก่อนที่จะมาถ่ายคลิปนะครับ ก็ต้องยอมรับกันตรงๆนะครับ โอเค ผมจะเปลี่ยนค่ากระแสเป็น สิบสอง แอมป์นะครับ แล้วก็ ทดลองนะครับ จ่ายโหลดสัก หนึ่งร้อย วัตต์ดูนะครับ เห็นไหม นี่นะครับ ตอนนี้นะครับใช้โหลดอยู่ หนึ่งร้อย วัตต์นะครับกินกระแสไปราวๆ แปดเก้า แอมป์นะครับ sine wave ยังปกติอยู่นะครับ โหลดที่ หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ ดึงแหล่งจ่ายไป หนึ่งร้อยสิบหก วัตต์นะครับ ถือว่า สูญเสียน้อยนะ ใช้โหลด หนึ่งร้อย วัตต์ แต่ดึงแหล่งจ่ายไป หนึ่งร้อยสิบหก วัตต์นะครับ สูญเสียไป สิบหก วัตต์ ถือว่าเป็นการสูญเสียที่น้อยมากนะนะครับ สิบหก วัตต์ก็ถือว่าเป็นไฟเลี้ยงระบบไปนะครับ ระบบ สิบสอง โวลต์ ถ้ากำลังวัตต์ไม่เยอะนะครับ มันก็สูญเสียไม่เยอะนะ มันขึ้นอยู่กับการที่เราใช้โหลดนะครับ ถ้าเราเกิดใช้โหลดไปสูงๆอย่างพันวัตต์นะครับ ค่าสูญเสียตรงเนี้ยนะครับ มันอาจจะเพิ่มขึ้นอีกเป็นเท่าตัวนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ระบบ สิบสอง โวลต์ ใครบอกว่ากินไฟเยอะกว่านะครับ มัน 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 มันต้องอธิบายลึกกว่านี้นะครับ คำว่ากินไฟเยอะกว่า กินไฟเยอะกว่า เพราะอะไร มันไม่ได้กินไฟเยอะกว่านะครับ เพียงแต่ถ้ากำลังวัตต์สูงๆนะครับ มันจะสูญเสียไปกับสายนะครับ มันจะสูญเสียไปกับสายในด้าน ของรูปพลังงานความร้อนนะครับ เพราะว่า มันมีความต้านทานภายในนะครับ ถ้าเราไม่อยากสูญเสีย เราก็แค่ใช้สายให้มันใหญ่กว่าเดิมแค่นั้นเองนะครับ ยิ่งใหญ่ก็ยิ่งดีนะครับ ระบบ สิบสอง โวลต์สายไฟ ฝั่ง ดี ซี to ดี ซี นะครับ อันนี้ก็ขออธิบายเพิ่มเติม เพิ่มเพิ่มเข้าไปในคลิปนิดหน่อยนะครับ ทีนี้นะครับไอ้ที่เขาบอกว่าระบบ สิบสอง โวลต์ถ้ากำลังวัตต์สูงๆไม่แนะนำนะครับ เพราะว่ามันสิ้นเปลืองหรือว่ามันเปลืองพลังงาน ก็ที่จริงมันไม่ได้เปลืองพลังงานครับ มัน เปลืองต้นทุนตรงที่เราต้องมาซื้อสาย ดี ซี ที่ขนาดใหญ่นะครับ ยิ่ง Inverter อยู่ห่างจากแบตยิ่งต้องใช้สายใหญ่นะครับ ถ้าเราไม่อยากสูญเสียเนาะ ก็ประมาณนั้นนะครับ เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เสริมกันไปนะครับ ตอนนี้นะครับ เครื่องก็ทำงานได้ปกติแล้วนะครับ เท่าที่เห็นนะครับ ไม่มีควัน ไม่มีเสียง ปึ้งปั้งนะครับหรือว่าบึ้มบั้ม <laughs> นะครับเป็นอะไรที่ก็ยังหวาดเสียวอยู่นะครับซ่อมเครื่องพวกนี้นะครับโดยเฉพาะเครื่องนี้นะครับถูกยำมาสเละตุ้มเป๊ะนะครับถ้าใคร อยากรู้ว่าเครื่องนี้ก่อนหน้านี้เป็นยังไงนะครับย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วนะครับก็ สองสาม คลิปที่แล้วนะครับย้อนกลับไปดูนะเครื่องนี้ นะครับ เครื่องนี้ใส่ ไอ จี บี ที ตู้เชื่อมมานะครับลองย้อนกลับไปดูนะครับ อ่าตอนนี้กินกระแสก็ปกตินะครับ แปดเก้า แอมป์นะครับแรงดันก็ยังปกติอยู่นะครับสายเวฟก็นิ่งกิ๊กนะครับสวยงามเลยทีเดียวเชียวนะครับผม เอาเป็นว่านะครับเครื่องนี้ก็คงจะจบแล้วล่ะนะครับก็เท่าที่ดูตอนนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับเหลือที่เหลือก็แค่ประกอบ casing เข้าไปประกอบทุกอย่างเข้าไปแล้วก็ test หนักอีกทีหนึ่งนะครับลาก load ยาวๆสัก พันวัตต์ดูนะครับว่าจะรอดไหมนะครับแต่อะไรที่ใส่เข้าไปนี่เบอร์แรงเลยนะครับเป็นของไฮบริด ห้าพัน วัตต์นะครับไม่ ไม่ใช่ธรรมดานะใส่แรงกว่าเบอร์เดิมมันอีกนะครับแต่ผมไม่ใส่นะ ไอ จี บี ที ตู้เชื่อมนะครับอ่าอย่าหาทำนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่สนใจงานซ่อม Inverter ก็ส่งมาซ่อมกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Inverter ชาร์จเจอร์ เอ็ม พี พี ที พี ดับเบิลยู เอ็ม อ่า พี ดับเบิลยู เอ็ม คงไม่มีใครส่งมาซ่อมนะครับเพื่ออ่าเครื่องมันราคาไม่กี่ตังเองนะครับก็ Hybrid Off Grid On Grid ส่งมาได้นะครับเกี่ยวกับระบบโซล่าเซลล์ทั้งหมดนะครับ อ่าก็ติดต่องานซ่อมมาได้นะครับทั้ง ไลน์นะครับโทรมาก็ได้นะครับเบอร์โทรที่อยู่ผมจะลงไว้ใต้คลิปนะครับผมก็ยังไงติดต่อมาได้นะใครสนใจอยากส่งงานซ่อมนะครับ โอเค ฝากอีกนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ชมคลิปอยู่ถ้ายังไม่กดติดตามยังไงก็รบกวนกดติดตามให้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับแล้วก็ช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยเวลาผมลงคลิปจะได้ไม่พลาดคลิปกันนะครับผมจะลงคลิปทุกวันนะครับคลิปงานซ่อมแต่ผมอาจจะลงคลิป ดึกๆหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ไว้ดูตอนเช้าหรือว่าดูวันถัดไปเพราะฉะนั้นแล้วนะครับใครที่ยังไม่กดกระดิ่งนะครับก็กดกระดิ่งด้วยนะครับมันจะได้แจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ